เลยเป็นสวนเลยจ้าผักชีน่ะ ซื้อได้ถูกเนาะ อุ้ยน้ำจิ้มนี่บอกสูตรแล้วนะ รับรอง อร่อยเด็ดเลยจ้า ลองดูกันนะคะเพื่อนๆ เด็ดจริงๆเนาะน้ำจิ้มน่ะ ละลายในปากเลย
เอาเลยจ้ามาเข้าครัวกันเลยนะจ๊ะสำหรับวันนี้ป้าตาหุงข้าวมันไก่กับเตาแก๊สนะจ๊ะเพราะว่าหม้อหุงข้าวไฟฟ้ามันพังไปแล้วจ้า วิธีหุงข้าวของป้าตาก็ เจียวกระเทียมกับน้ำมันนะจ๊ะแล้วล้างข้าวใส่ลงไป ผัดข้าวกับน้ำมันกระเทียมเจียวพอได้ที่แล้วก็ใส่น้ำซุปต้มไก่ลงไปเลยจ้า แล้วก็ปล่อยให้น้ำมันงวด แล้วก็หรี่ไฟปิดฝาหม้อ หรี่ไฟเบาๆปล่อยให้ข้าวสุกก็ได้ที่เลยจ้า
สำหรับสูตรน้ำจิ้มข้าวมันไก่ ของป้าตานะจ๊ะก็มีพริกกระเทียมขิงรากผักชีเต้าเจี้ยว น้ำส้มแล้วก็ปั่นรวมกันให้ละเอียดได้อย่างนี้เลยนะจ๊ะ น้ำส้มก็ใส่พอประมาณด้วยจ้าใครชอบเปรี้ยวมากเปรี้ยวน้อยใส่ตามใจ ฉันเลยนะจ๊ะ แล้วก็พริกเช่นกันนะถ้าชอบเผ็ดมากเผ็ดน้อยตามใจตามสบายเลยเด้อจ้า
มาปรุงรสน้ำจิ้มกันเลยจ้าป้าตาก็จะใส่น้ำตาลทรายลงไปนะจ้าหวานนำ แล้วก็ซีอิ๊วดำหวานจ้า สักนิดสัก2ช้อนโต๊ะแล้วก็ซอสแม็กกี้นะจ๊ะแล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากัน ลืมบอกไปอีกอย่างนะจ๊ะป้าตาใส่น้ำปลาไปนิดนึงจ้า แล้วก็ เพิ่มความรสเด็ดแซ่บด้วยพริกหั่นและก็ ขิงซอยจ้า มาเลยทีนี้ก็ จัดเสิร์ฟใส่จานพร้อมแล้ว นะจ๊ะ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้พบกับช่องป้าตา Channel นะจ๊ะวันนี้ ป้าตาจะพากินข้าวมันไก่จ้าแซ่บๆเลย ร้อนๆเพิ่งออกจาก ครัวใหม่ๆเลยนะจ๊ะรออะไรมาทานกันเลยจ้า วันนี้ก็มีผักแก้มเยอะแยะเลยนะจ๊ะก็มีโอ้ อะไรนะแตงกวาขิงอ่อนผักสลัดนะจ๊ะแล้วก็ อันนี้ก็สลัดของทางฝรั่งเศสนะจ๊ะ เขาเรียกอันดิฟ ผักชีจ้าป้าตาชอบมากเดี๋ยวโรย เต็มที่เลยนะจ๊ะคนชอบกินผักนะจ้าจัดไปเลยนะคะ หิวข้าวอย่างแรงเลยจ้าโรยไปเลยผักชีป้าตาชอบค่ะชอบโรยไปเลยเป็นสวนเลยจ้าผักชีน่ะซื้อได้ถูกเนาะ น้ำจิ้มก็จะขอราดลงเลย ดูโอ้ยน้ำจิ้มนี่บอกสูตรแล้วนะ รับรอง อร่อยเด็ดเลยจ้าลองดูกันนะคะเพื่อนๆ ผักแกล้ม ผักอังดิฟจ้ะสลัดอังดิฟ ต้นหอมก็มีนะ เอาถ้วยน้ำจิ้มออกก่อน น้ำซุปก็มีนี่ เข้มข้นมาก น้ำซุปที่ต้มไก่เลยจ้า อะไรจะเด็ดขนาดนี้ สำหรับน้องๆนะจ๊ะน้องๆหลานๆนะจ๊ะ ทุกครั้งก่อนจะรับประทานอาหารอย่าลืมล้างมือให้สะอาดก่อนนะจ๊ะป้าตาล้างมาเรียบร้อยเลยจ้าเด้อ อกไก่ อันนี้เป็นไก่บ้านเด้อไก่บ้านจ้า ไม่พูดพร่ำทำเพลงแล้วนี่จ้ะป้าตาหิวจ้า ได้อะไรทานข้าวกันบ้างจ๊ะ ปีกไก่บนก็มีค่ะ กับน้ำจิ้มเข้ากันดีมากเลย เด็ดจริงๆเนาะน้ำจิ้มน่ะ ละลายในปากเลย
ป้าตากินไม่ได้รีบไปไหนหรอกเลยจ้า เพราะว่าป้าตาเป็นคนที่ว่ากินเร็วอ่ะปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บมันเคยเนาะ คนทำงานอ่ะ มันเคยตัว สมัยทำงานเนี่ยจ้ะต้องกินรีบๆให้ทันเวลาก่อนเข้างาน ทำงานเข้างานเดี๋ยวเขาให้พักเที่ยงแค่ชั่วโมงเดียวต้องรีบกินมันก็เลยติดนิสัยจ้า ขิง แก้เลี่ยน น้ำจิ้มนี่ สุดยอดจริงๆเลย ผักเยอะมาก <laughs> ชอบกินผักจ้ะชอบกินผัก น้ำซุปหวานมากๆ ขิง จานโตเกือบหมดเลยจ้า ดู อิ่มแล้วจ้า ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชม แค่นี้ก่อนนะจ๊ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะ บ๊ายบาย สวัสดีจ้า